ไปแลกกันที่อบต.เขาพังไกรจังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างกันหน่อยยอมนี่เขาจับมือกับวิสาหกิจชุมชนจัดหลักสูตรนักจัดการตลาดตำบลนะ ต้องขายของได้นะครับพัฒนาผู้นำกลุ่มอาชีพว่างเปิดช่องทางส่งเสริมการขายสินค้าชุมชนในยุคดิจิตอลครับ
ค่ะ
โดยจุดชมวิวเขาพังไกรโยตำบลเขาพังไกรอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนายไกรสอนวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชประธานเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรสร้างนักจัดการตลาดตำบลพัฒนาผู้นำกลุ่มอาชีพยุคดิจิตอลนะครับโดยแพลตฟอร์ม www.konthai.com แบบครบวงจรนายประสานชูเรืองสุขนายกอบต.เขาพังไกรบอกว่าโครงการนี้เนี่ยก็เพื่อพัฒนานะให้ชุมชนส่งเสริมการขายสอดคล้องกับวิกฤตเศรษฐกิจพนีและได้เปลี่ยนไปโดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จมามอบความรู้ให้นี่เขาทำKMกันเองเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้แก่กลุ่มวิสาหกิจนะครับตั้งแต่เดือนกันยาถึงสิงหานะครับ66
อืม
โอ้หลายเดือนกันนะเพื่อสร้างความรู้การส่งเสริมการขายนะครับทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างรายได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด
ค่ะ
-19 คลี่คลายครับ
กิจกรรมภายในงานค่ะเขาก็มีการออกบูธแสดงแล้วก็ค่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็นอกจากนั้นมีการแสดงการเพียงเบาเกลียงแซงซี่เสี่ยงค่ะเพื่อที่จะเปิดตัวจุดชมวิวยอดเข้าพังไกรเนี่ยค่ะเป็นจุดเช็คอินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอหัวไซกันค่ะ
อืม ครับ อืม
อันนี้ได้โปรโมททางผลิตภัณฑ์ของบ้านเข้าแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ที่ท่องเที่ยวกัน
ครับ ครับที่เขาพังใกล้อยู่ที่หัวไส้นี่
ค่ะ
เหลน้อยไหมไม่ในใจตรงนี้นะแต่มันอยู่แก่ๆ
ไม่รู้ต้องลองไปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทั่วนะ
นะครับแต่ถ้าที่เลน้อยจังหวัดนครที่จังหวัดพัทลุงตอนนี้เขามีการนำเสนอควายน้ำ
<laughs>
หรือควายปลักเนี่ยเป็นมรดกโลกอยู่นะตอนนี้
กำลังเสนออยู่นะตอนนี้นะคะ
ครับผม